เสจาวลาอนันตเสจาวลาตังเสงเคนโต โหมโหมจมจมสาธุอนุโมทนาไลฮับกุศลพรนี้เพ่งเพ่งกันเสิงเสิงสักกำเลยตาโนสาธุ หากเตียวคาออก องเยาคาแม่เยาคาพาลาแม่ตาลาแม่สังขาแม่ตานาแม่ศีลาแม่ภาวนาแม่พาลาองตาลาองสังขาองตานาองศีลาองภาวนาองโลกียสัมปติองโลกุตระสัมปติองโลกียปิญญาองโลกุตระปิญญาอง ลดคำอองเงินเฮอคำอองโคเงินโคคำอองโคเกียวโคแสงอองโคเงินหอคำอองถาดเงินถาดคำอองพระเงินพระคำอองจองเงินจองคำอองเวงเงินเวงคำอองเวงศีลเวงคำอองเวงกุศลอองนิพพานาเสือสะอองกัดเย็นนิพพานาเสือสะอองกัดเย็นยอดจอดถึงนิพพานาเสือสะอำกัดอำกังคายะตานาเมศีลาเมภาวนาเมพระเจ้าค่ะตั้งสิ่งตั้งลงอย่าโตคงโตขัดหิมอำไลคนหิมอำไลสัตวาหิมอำไลยันผักพังไว้เนื้อหมากหัวใจเฮาค่ะต่อเต้าหอเดียนซื่อสัตอามาตานิพพานาติกาเดียนสักคำเลยตาโนสาธุสา ปะปะมะติสาสาหสะขะสมาธิปิพิสาตานิภาวะ ตา สัพพังภเวนะ ปัสโยอาลามนะปัสโยอธิปติปัสโยอนันตละปัสโยสมานันตละปัสโย သတပစ္စယော အညမညပစ္စယော နေတယပစ္စယော ဥပနိတယပစ္စယော ပုရိသတပစ္စယော ပစ္စသတပစ္စယော အာတိဝနပစ္စယော ကာမပစ္စယော ဝိပါကပစ္စယော အာဟာရပစ္စယော ဣန္ဒြိယပစ္စယော သာနာပစ္စယော မက္ကပစ္စယော တိပစ္စယော နာတိပစ္စယော ဝိကတပစ္စယော အဝိကတပစ္စယော ဟောတိ။ လလာအနန္တတတဝါတို့ ဝေယံခတိငြိမ်းကြပါစေ သောကခတိငြိမ်းကြပါစေ ဆင်းရဲခတိငြိမ်းကြပါစေ နှလုံးစိတ်ဝါအေးချမ်းကြပါစေ။ နန္ဒစကြဝဠာအနန္တတတဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ သောကခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ရစကြဝဠာအနန္တတတဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ သောကခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တို့အမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်သော။ ဘုဒ္ဓအမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်သော။ အမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်သော။ သနာသီလန္တိတတု ဗုဒ္ဓသာသနာသီလန္တိတတု ဗုဒ္ဓသာသနာသီလန္တိတတု သာဓု။
แต่ละหลักสองเลยก็แล้วตกเมืองพองนั่นน่ะคือมันนอน อารมณ์นี้ออกมานำเที่ยวเนี่ยสั่งมันเก๋มา ห้ามล้อผ้าเอาสองอัน ยามเหมือนเรื่องนี้ก็มันยกกูมันเหงา สองอัน ไปปัด ปัดกูไม่เงี้ยว ในปัดกูเมียวในแล้วเฮาในอยากนำเอาลงให้น้ำยา แม่กะลาปุกกะลาก็มาอาชาเฮ ว่าโอ้มาโยมา ก็ เพราะว่าเมื่อสิ้นมาแหละ ปอกกะลาเมกะลามีน้องจะดีเนาะอันเลิศลงแก้มมาในป้ายก็ตกใจปีไหนเนี่ย ว่ามันสิ้นหางนะปีกไว้อ่ะ ปีกายอ่ะทำไมก็เราเลยไม่อยู่ทำมากๆก็ไม่ในใจจะกัดเย็นอ่ะ ใจอ่ะ ใจอ่ะก้นปอดมันอ่ะ แทงหาปีที่ปีหมูมันอ่ะ กุศล ฮะ เอาเรา เจ้าปฏิเจนากันหา เอา การเนี่ยยา การมากำปลองกำพี่น้องโอ้พี่น้องโอ้ยังก็ตานยังก็ตาน ตานนี่อย่านำเนี่ยเนาะ ข้างในวัตราจอมมันน่ะ เกิดมาเป็นคน
เกิดมาเป็นคน
มีดีสามเมียว
มีดีสามเมียว
หนึ่งใจดี
หนึ่งใจดี
สองลัดกำดีดี
สองรักกรรมดีดี
สามเหตุการณ์ดีดี
สามเหตุการณ์ดีดี
ในหอดถึงเมืองผี
ในวัดถึงเมืองผี
ถึงนี้นิพพาน
ถึงดีนิพพาน
อำห้างเตียว
อำพังเตียว
กินดีดี
กินดีดี
นอนอยู่ดีดี
อยู่ดีดี
กินดีดี
กินดีดี
นอนดีดี
นอนดีดี
เฮ้อ ดื้อเฮ้อดื้อเฮ้อดีดี
หรือเฮอดีดี
ภายน้อยภายลงดีดี
ไผ่น้อยไผ่ลงดีดี
ป่าป่ามามาดีดี
ป่าป่ามามาดีดี
ใกล้ใกล้ไปออกกลาง
ไปไปออกตั้ง
สร้างร่างจินสายา
สังลังจุนสายา
ย่อกาจิน ย่อกาจินมดเสา
ยอกาจึงมดสาย
เจอเฮากันเย็นสร้างสา
จะกัดดินซ้ำสา
อยู่ดีดี
อยู่ลีลี
กินดีดี
กินลีลี
นอนดีดี
นอนลีลี
ดื้อเฮ้อดีดี
หรือเฮอลีลี
หมอไหวบังฟังเจอดีดี
หมอไว้วางใจลีลี
ภายน้อยภายลงดีดี
ไผ่น้อยไผ่ลงลีลี
หมอไหวฟังเจอดีดี
หมอไว้วางใจลีลี
หมอไปตั้ง
หมอไปตั้ง
ฟังเจอดีดี
วางใจลีลี
คนตั้งผียอกา
ก้นตั้งขี่ยอกา
เฮาคาสาตากา
เฮาคาเสียตากา
มีผู้โสนำนา
มีกุศลนำนา
เกิดมาทบมายา
เกิดมาทั่วมายา
พุทธศาสนา
พุทธศาสนา
พระเป็นเจ้า
คำพระเป็นเจ้า
เอาคำสั่งคำสอน
อย่าเอาคำสั่งคำสอน
ไว้ในอกในใจ
ไว้ในอกในใจ
เผามันมัน
ไผ่ไผ่มันมัน
แม่การบาปเมือง
เงื่องเวกันบากมือ
เลิกเหตุการณ์ดีดี
เลิกเหตุการณ์ดีลี
ดีมโนโหเจอ
สีมโนโหใจ
เนื้อจึงจาง
ให้จึงจาง
ที่ฮอดนิพพาน
จงตีฮอดนิพพาน
อำห้างเตียว
อำห้างเตเยา
คนเหงื่อหักคนนัก
ก้นเหงือหักโคนัก
เราก็เคยเป็นคนเหงื่อ เอาว่าคำสอนให้เดี๋ยวเอาเปิ้นน่ะ คนเงือหาโคนัก
ก้นเงือหักโคนัก
คนลักเอาโคเบา
ก้นลักเอาโคเหมา
นักเฮอเลยเอา
นักคือไรเอา
เบาเฮอเลยแจด
เหมาคือไรเป็ด
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
มีกามีขัน
มีกามีขัน
กาขันก้น
กาขันก้น
อย่าพูดมาว่าตั้งใจจะมากาขันก้น
กาขันก้น
มีเหตุการณ์ดี
มีเหตุการณ์ดี
กาขันผี
กาขันผี
มีใจดีเมตตา
มีที่ใจดีเมตตา
กาขันพุทธศาสนา
กาขันพุทธศาสนา
มีที่ห้าเจ้าคา
มีที่ห้าเจ้าคา
น้องความเป็นกัน
อ่อมน้องพ้องปิ้งกัน
คนลืมเนี่ย มือไปเท่าใน
เมื่อไปเท้าใน
หลีเฮ็ดไว้
หลีเฮ็ดไว้
การตั้งหลีไว้นำน้ำ
การตั้งหลีไว้นำน้ำ
มือไปเจ็บใน
เมื่อไปเจ็บใน
หลีเฮ็ดไว้
หลีเฮ็ดไว้
การตั้งหลีในนำน้ำ
การตั้งหลีไว้นำน้ำ
ไปขามตุกข้าใน
เมื่อไปขำทุกข้าใน
หลีเฮ็ดไว้
หลีเฮ็ดไว้
การตั้งหลีในนำน้ำ
การตั้งหลีไว้นำน้ำ
ไปตายใน
เมื่อไปตายใน
ไปหายใน
เมื่อไปหายใน
หลีเฮ็ดไว้
หลีเฮ็ดไว้
การตั้งหลีในนำน้ำ
การตั้งหลีไว้นำน้ำ
ล้อผ้าล้อพอ
ล้อผ้าล้อพ่อ
กาหือกาอ่ำพอ
กาหือกาอำปอ
ล้อพ่อหมาเมื่อ
สะพอเปลี่ยนมา
ตอซาตอซอ
ตอซาตอซอ
ตอซาหมาเมื่อ
เจอตอซามาเมือก
งาไล่เกิดจังเป็นมา
งาไรคือจังเปลี่ยนมา
มอห้ามอหอ
มอห้ามอหอ
มอห้าหมาเมื่อ
เจ้ามอห้ามันเมือก
สัตว์ที่สั่งเกิดจังเป็นมา
สัตว์หลักสั่งคือจังเปลี่ยนมา
ตาเขาในเหมือนงู
ตาเฮาในเหมือนงู
หูเขาในเหมือนเงือก
หูเฮาในเหมือนเงือก
หลังในเหมือนโลก
ผู้หลังในเหมือนโลก
ซบดิ้นเขาเหมือนหมาวาน
ซบดินเฮาเหมือนหมาวัน
ตัวเขาเหมือนหมาเถิน
ถูเฮาเหมือนหมาเถิน
ใจเขาสั่งเหมือนลิง
ใจเฮาเสมือนลิง
เอาสติทิ้ง
เอาสติทิ้ง
จังหวัดนิพพาน
จังหวัดนิพพาน
ผู้โก
โคโก
ผู้อ่ำหมอไปทิ้งเจอ
ผู้ว่าหมอไปทิ้งเจอ
ไก่วิ่งข้ามนิพพาน
ไก่เลี้ยงคำนิพพาน
ผู้โก
โคโก
ผู้หมอไปทิ้งใจ
ผู้หมอไปทิ้งเจอ
อ่ำพ่อไก่วิ่งข้ามนิพพาน
อำปอไก่เลี้ยงคำนิพพาน
ไม่หกไม่สร้างยังต่างปอง
ไม่หกไม่สร้างยังตันปอง
พี่น้องยังต่างเจอ
ปีน้องยังตันเจอ
ปีเจ็บต้อง
เพิ่งปีเจ็บต้อง
น้องเจ็บเจอ
เพิ่งน้องเจ็บเจอ
ผู้หญิงก็แล้วความไร
เพิ่งหญิงก็ไหลก็อำไล
อยู่ให้กับจูพลาไปเย้า
โลบีให้กับจุพระกุยเย้า
วันข้าวยามสิ่งสุดกว่า
วันเขายับสิงสุดกว่า
จะมาหนามรณะคนตาย
จำมาหนามรณะคนตาย
วันข้าวยามอ่ำคนตายหลายหลาย
วันเขายามอำพ้นกาไหลไหน
จำตั้งใจมาที่เที่ยวเนาะ
จำตั้งใจมาที่ที่แก้วนอ
มันเข้ายามสิ่งสุด
วันเขายามสิ่งสุด
ตั้งโอจระเทาเฮาพุทธ
ตั้งโอจระเท้าเฮาพุทธ
ปากกำมานะโอ ปากกำมันวันเข้ายามสิ่งสุด
วันเขายามสิ่งสุด
ตั้งโอจระเทาเฮาพุทธ
ตั้งโอจระเท้าเฮาพุทธ
วันเข้ายามสิ่งสุด
วันเขายามสิ่งสุด
ตั้งเจ็บเปลี่ยนเฮาพุทธ
ตั้งเจ็บเป็นเฮาพุทธ
วันเข้ายามสิ่งสุด
วันเขายามสิ่งสุด
ตั้งขามตุข้าเฮาพุทธ
ตั้งถามทุกข้าเฮาพุทธ
วันเข้ายามสิ่งสุด
วันเขายามสิ่งสุด
ตั้งใจเฮาเตพุทธ
ที่ตุง ที่พุทธ
อ่านลีพุทธดินทมนาเจ้าเก่า
อันนี้พุทธมาเจ้าเก่า
อ่านลีเล่งงูเห่าไว้ในเจอ
อำนี้เล่งงูเห่าไว้เนื้อเจอ
ยานไก่
ยานไก่
ใจล้อผ้า
ใจโลภะ
ใจต้อซา
ใจโทสะ
ใจมอห้า
ใจโมหะ
ใจหมันมาหน้า
มันมานะ
ทิฏฐิอวิชชา
ทิฏฐิอวิชชา
มันกันหาตัง
มันกานาตัง
กัดเย็นนิพพานตาโน
ยะเห็นนิพพานตาโน
ล้อผ้านำมา
ใจโลภะนำมา
อาลากาหังหนิพพาน
อาลากาหัมหัดนิพพาน
โทสะนำมา
โทสะนำมา
ใจลำนำมา
ใจลำนำมา
อาลากาหังหนิพพาน
อาลากาหัมหัดนิพพาน
โมหะนำมา
โมหะนำมา
มันมานะนำมา
มันมานะนำมา
อาลากาหังหนิพพาน
อาลากาหัมหัดนิพพาน
โลภะยันไก
โลภะยันไก
ยหอดนิพพาน
โลหะนิพพาน
โทสะยันไก
โทสะยันไก
ยหอดนิพพาน
โลหะนิพพาน
โมหะยันไก
โมหะยันไก
ใจหอดนิพพาน
ใจหะนิพพาน
กำในซ้ำไหนทำคนลืมมือหนึ่ง กาขันก้นในวายเอาเหมือ ว่าท่านกำน่ะกาขันก้น
กาขันโกน
มีที่เหตุการณ์ดี
มีที่เหตุการณ์ดี
กาขันผี
กาขันผี
ที่ใจดีเมตตา
มีที่ใจเมตตา
การพุทธศาสนา
การพุทธศาสนา
มีที่เฮาเจ้าคา
มีที่เอาเจ้าคา
หอมร่ำพร้อมเพ่งกัน
หอมล้อมป้องเพียงกัน
แห่งก้นมีสิกินข้าว
แทงคนมีที่กินข้าว
แห่งหัวเจ้ามีตีตากา
แทงหมุนเจ้ามีที่ตากา
ทั้งศาสนาเออ
ทั้งศาสนา
มีที่เฮาเจ้าคา
มีที่เอาเจ้าคา
หอมร่ำพร้อมเพ่งกัน
หอมล้อมป้องเพียงกัน
อดเยี่ยนกันขันที
โอเย็ดขันขันที
บารมีขึ้นหน้า
บารมีขึ้นหน้า
หากเจ้าเก่าแนะนำเสเปิน
ฮักเจ้าเก่าในนำสีเปิ้น
ปันหันเงินลองเหตุการณ์หลังดี ผีเจ้าเมื่อไรเท่า
ที่ใจมือไหลเขา
เอาตาลาเมื่อจำตาย
เอาตะลามือจำตาย
นอนไหนกินยอกา
นอนไงเป็นยอกา
ตายย่อหามแก่กลางป่าเหี่ยวสังแข้ง
ตายเย้าหันเกิดเอาสังแข็ง
ยุ่มนำสังขราตาลา
ยุ่งนำสังกลาตะลา
มีนอนมีแขน
มีรอดมีแขน
สังแก่นอ
สังเปโน
เอาตั้งเท่าไปหอดถึงมา เฮาห้าอยู่เหตุการณ์ดี เมื่อตั้งเจ็บไปหอดถึงมา
เรื่องเจ็บไปวัดถึงมา
เฮาห้าอยู่เหตุการณ์ดี
เฮาหาโดยเหตุการณ์ดี
เมื่อตั้งขามตุกข้าไปหอดถึงมา เฮาห้าอยู่เหตุการณ์ดี เมื่อตั้งตายไปหอดถึงมา
มือตั้งแต่
เฮาห้าอยู่เหตุการณ์ดี
เฮาหาโดยเหตุการณ์ดี
น้ำหวานกำก้นตัก
น้ำหวานกับก้นตัก
ผักหวานกำก้นแกง
ผักหวานกับก้นแกง
เสียงดีกำก้นซอย
สังดีกับก้นซอย
ก้นดี ก้นดีกำที่เฮาหมอเลิกหมอย้อย
ก้นดีกับที่เฮาหมอเลิกหมอยุ้ย
กินนันหวาน
กินนันหวาน
ตั้งอันเมียด เสียงแจ๊กคำแจ๊ก มีกามมีขัน เสียงแจ๊กคำแจ๊ก
เสียงแจ๊กคำแจ๊ก
ต้นแก๊ก
ต้นแก๊ก
หัวแก๊กแม่แก๊ก ลูกหลานแก๊ก อ่ำมีกาอ่ำมีขัน พอเฮ็ดคนแก๊ก เฮ็ดกระทบงาลาย
เฮ็ดกระตกอะไร
ลาดกำให้
ลัดกำให้
ใจกะงาลาย
ใจกะงาลาย
เหตุการณ์ให้
เหตุการณ์ให้
ใจกะงาลาย
ใจกะงาลาย
พอเกิดกอบหลี
พอเกิดกอบหลี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
พอลาดกำหลี
พอลัดกำหลี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
เหตุการณ์ดี
เหตุการณ์หลี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
อ่ำหมออยู่อ่ำหมอเศร้า
อ่ำหมออยู่อ่ำหมอเศร้า
ไล่กังไล่เมาต่อโจ
ไล่กังไล่เมาต่อโจ
พ่อหมออยู่หมอเศร้า
พ่อหมออยู่หมอเศร้า
อ่ำไล่กังไล่เมา
อ่ำไล่กังไล่เมา
หมอหอดนิพพาน
หมอหอดนิพพาน
หมออยู่อ่ำหมอกิน
อ่ำหมออยู่อ่ำหมอกิน
อ่ำมีศีลอ่ำมีธรรม
อ่ำมีศีลอ่ำมีธรรม
โอเมพี่น้องเจ้าพิษกันกูวัน
ผมมีพี่น้องจังพิษกันกูวัน
ไหลน้ำตาตกยำ
ไหลน้ำตาตกยำ
ทำถึงเมืองอะไร
ทำถึงเมืองอะไร
พ่อหมออยู่หมอกิน
ก็หมออยู่หมอกิน
มีศีลมีธรรม
มีศีลมีธรรม
ไล่พิษหมอกันกูวัน
ทำได้พิษหมอกันกูวัน
ตั้งเจ้าหอดนิพพาน
ตั้งใจวัดนิพพาน
คนเฮาก็หมอไว้วางเจอ
คนเฮาก็หมอไว้วางเจอ
อ่ำป้อไก่เลี้ยงคำนิพพาน
อำปอไก่เลี้ยงคำนิพพาน
เจ็บตัวอย่าเจ็บเจอ
เจ็บตัวอย่าเจ็บเจอ
ไม่ตัวอย่าไม่เจอ
ไม่ตัวอย่าไม่เจอ
นักตัวอย่าเป็นนักเจอ
นักตัวอย่าเป็นนักเจอ
เพื่อตัวอย่าเป็นเฮ่อใจ
เพื่อตัวอย่าเป็นเฮือใจ
พอเราผ้ายานไกล
พอล้อผ้ายันไกล
ใจเฮาจำนิพพาน
ใจเฮาจำนิพพาน
ซายานไกล
สายยันไกล
เฮาจำนิพพาน
ใจเฮาจำนิพพาน
มอห้ายานไกล
มอห้ายันไกล
ใจเฮาจำนิพพาน
ที่เฮาจำนิพพาน
นิพพานในจำมา
นิพพานในสามา
เพราะว่าเฮาหา
เพราะว่าเฮาหา
หมอไว้วางเจอนั่นยาว
หมอไว้วางจันนั่นยาว
นิพพานัสสะ
นิพพานัส သ
ပိစယော
ပိစယော
ဟောတု
ဟောတု
လောဘကြီး
လောဘကြီး
ဒုက္ခကြီးလေ
ဒုက္ခကြီးတယ်
လောဘနဲ့
လောဘနဲ့
ဒုက္ခနဲ့လေ
ဒုက္ခနဲ့တယ်
လောဘမရှိ
လောဘမရှိ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒေါသကြီး
ဒေါသကြီး
ဒုက္ခကြီးလေ
ဒုက္ခကြီးတယ်
ဒေါသနဲ့
ဒေါသနဲ့
ဒုက္ခနဲ့လေ
ဒုက္ခနဲ့တယ်
ဒေါသမရှိ
ဒေါသမရှိ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒုက္ခမရှိပါ
မောဟကြီး
မောဟကြီး
ဒုက္ခကြီးလေ
ဒုက္ခကြီးတယ်
မောဟနဲ့
မောဟနဲ့
ဒုက္ခနဲ့လေ
ဒုက္ခနဲ့တယ်
မောဟမရှိ
မောဟမရှိ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒုက္ခမရှိပါ
မာန်မာနကြီး
မာန်မာနကြီး
ဒုက္ခကြီးလေ
ဒုက္ခကြီးတယ်
မာနနဲ့
မာန်မာနနဲ့
ဒုက္ခနဲ့လေ
ဒုက္ခနဲ့တယ်
မာနမရှိ
မာန်မာနမရှိ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒုက္ခမရှိပါ
အချစ်ကြီး
အချစ်ကြီး
ဒုက္ခကြီးလေ
ဒုက္ခကြီးတယ်
နဲ့
အချစ်နဲ့
ဒုက္ခနဲ့လေ
ဒုက္ခနဲ့တယ်
မရှိ
အချစ်မရှိ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒုက္ခမရှိပါ
တဏှာကြီး
တဏှာကြီး
ဒုက္ခကြီးလေ
ဒုက္ခကြီးတယ်
တဏှာနဲ့
တဏှာနဲ့
ဒုက္ခနဲ့လေ
ဒုက္ခနဲ့တယ်
တဏှာမရှိ
တဏှာမရှိ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒုက္ခမရှိပါ
အဝိဇ္ဇာကြီး
အဝိဇ္ဇာကြီး
ဒုက္ခကြီးလေ
ဒုက္ခကြီးတယ်
အဝိဇ္ဇာနဲ့
အဝိဇ္ဇာနဲ့
ဒုက္ခနဲ့လေ
ဒုက္ခနဲ့တယ်
အဝိဇ္ဇာမရှိ
အဝိဇ္ဇာမရှိ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဥပါဒံကြီး
ဥပါဒံကြီး
ဒုက္ခကြီးလေ
ဒုက္ခကြီးတယ်
ဥပါဒံနဲ့
ဥပါဒံနဲ့
ဒုက္ခနဲ့လေ
ဒုက္ခနဲ့တယ်
ဥပါဒံမရှိ
ဥပါဒံမရှိ
ဒုက္ခမရှိပါ
ဒုက္ခမရှိပါ
လောဘယောဂ
လောဘယောဂ
လူတန်တာနာ
လူတန်ဒါန
စေနိကုလိုက်ပါ
စေနိကုလိုက်ပါ
ဒေါသယောဂ
ဒေါသယောဂ
သီလမေတ္တာ
သီလမေတ္တာ
ကရုဏာ
ကရုဏာ
ယမจุตระเลปา
ယမစုတရာလေးပါ
စေနိကုလိုက်ပါ
စေနိကုလိုက်ပါ
မောဟယောဂ
မောဟယောဂ
အဝိဇ္ဇာယောဂ
အဝိဇ္ဇာယောဂ
ภาวนา
ภาวนา
သမထ
သမထ
ဝိပဿနာ
ဝိပဿနာ
သတိပဋ္ဌာန်လေးပါ
သတိပဋ္ဌာန်လေးပါ
စေနိကုလိုက်ပါ
စေနိကုလိုက်ပါ
ဖြည်းဖြည်းသွား
ဖြည်းဖြည်းသွား
ဖြည်းဖြည်းလာ
ဖြည်းဖြည်းလာ
ပြဿနာမရှိဘူး
ပြဿနာမရှိဘူး
မြန်မြန်သွား
မြန်မြန်သွား
မြန်မြန်လာ
မြန်မြန်လာ
ပြဿနာရှိလေ
ပြဿနာရှိတယ်
တိတလုံး
တတိတလုံး
ပိုင်အောင်တော့
ပိုင်အောင်သုံး
ဆုံးနိဗ္ဗုတာ
အဆုံးနိဗ္ဗုတာ
တိတလုံး
တတိတလုံး
ပိုင်အောင်တော့
ပိုင်အောင်သုံး
ဆုံးနိဗ္ဗုတာ
အဆုံးနိဗ္ဗုတာ
တိတလုံး
တတိတလုံး
ပိုင်အောင်တော့
ပိုင်အောင်သုံး
ဆုံးနိဗ္ဗုတာ
အဆုံးနိဗ္ဗုတာ
အန
စကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ သောကခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ သောကခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ သောကခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်သော။ သာဓု တော်မူကြပါကုန်သော။ တိတတုဗုဒ္ဓသာသနာသီလံတိတတုဗုဒ္ဓသာသနာသီလံတိတတုသာဓုသာဓုပါဗျာ။
มาอยู่นะก็ได้ อาชาเฮสันเตโช สันเตโช
မ
กลามาโนมาตั้งหลังนู่นน่ะ
ใจครับ
บาโบนาที่นี่สันเตโช
มาค่ะ ใจ
ก็มาสทำก็
เป็นมันแค่ครับ
ปลาคา มาเมื่อน่ะ